สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มีรถออกมา โอ้ย แอปเปิ้ลค่ะ ร่วงเต็มพื้นเลยทุกคน ดูค่ะ น่าเสียดายมากเลย แต่ก็ยังดกอยู่ค่ะทุกคน ดกแดงค่ะ ตอนนี้สีแดง ดก น่ากินมาก ดูค่ะทุกคน ดกมากเลย โอ้ย หลายคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเก็บแอปเปิลฟรีนำกัน เบิ่งดูค่ะพี่น้อง หลายคัก มีแต่แอปเปิล หลายคักค่ะ เต็มต้น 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 ตะเบนได้ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง หลายคัก กินไม่หมดไม่ไหว เก็บไปไม่กี่ลูก ทุกคน มันดกมาก แดงน่ากินมากค่ะ อยู่ได้อีกประมาณเดือนหนึ่งค่ะทุกคน ตู้เย็นของเรานะคะ อยากกินก็มาเก็บเอาเลยค่ะ สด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 ๆ ใหม่ๆ นะคะ ทุกคนดูค่ะ เต็มไปหมด แต่ทางนี้แดดส่องต่อ แดดส่องกล้องค่ะ <laughs> โอ้ย หลายคักพี่น้อง เอาแอปเปิลดกๆ สวยๆ มาฝากนะคะ อื้อหือ กรอบน้ำฉ่ำมากค่ะทุกคน สุดยอดเลย ดกหลายค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง กรอบมาก กัดนี่ดังกรอบเลยค่ะ โอ้ย หลายคักค่ะพี่น้อง เบิ่งหลายมุม ต้นนี้สีแดงนะคะ โอ้ย ทางกลับบ้านค่ะ โอ้โห ต้นนี้ค่ะทุกคน ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ดกมาก ดูค่ะ ไปดูหน่อยสิ อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้ย ต้นนี้เคยมากินแล้ว ต้นนี้อร่อย ดูท้องฟ้า แอปเปิ้ล <laughs> สวยมาก จอดจักรยานก่อน โอ้ย ต้นโน้นจากเขียวก็กลายเป็นขาวแล้วนะคะทุกคน กลายเป็นออกสีขาวแล้วค่ะ เอา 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 รถข่อยจะตกเด้อ จะตกเด้อ จะตกเด้อ นี่ จากเขียวก็กลายเป็นขาวแล้วนะคะเนี่ย โอ้ย น่ากินมาก จะเอาลูกนี้ ผิวเขาไม่สวยเฉยๆ นะคะ นี่ ดกมากเลย นี่ค่ะ สวยสวย ดกมาก ออกสีขาว น่ากินมากค่ะทุกคน อื้อหือ อร่อยค่ะ สีแดงเมื่อกี้นี่ก็กรอบ ตัวนี้ออกสีขาวนะคะ กรอบเหมือนกันค่ะทุกคน กรอบหวานอร่อย ดูค่ะ ดกคัก แอปเปิ้ลทำไม <laughs> จะสำลักน้ำแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลธรรมชาติค่ะทุกคน ดูค่ะ ดกมาก ไม่มีสารเคมี ดูค่ะ โอ้ ลูกใหญ่สวย นู่นค่ะ ลูกใหญ่สวยมากเนี่ย ลูกเนี่ย แฝงอยู่ลูกเดียวนี่ค่ะ อร่อย กรอบค่ะ ดูค่ะ ดูความดกของเขา ดกไปถึงยอดเลยนะคะ กิ่งไม่เอนเลย ทางนี้ก็เริ่มขาวแล้วนะคะ ทุกคน จากเขียวเนาะ จากลูกเขียวก็เป็นลูกขาวแล้วนะคะนี่ เยอะมาก นี่ค่ะ โอ้ย ดูค่ะทุกคน เป็นพวงเลย ดูกิ่งนี้ค่ะทุกคน โอ้ย สะออน นี่ข้างล่างไม่ถูกแดดนะคะ ข้างล่างยังเขียวอยู่ นี่ดูกิ่ง มาใต้ต้น โอ้โห พี่น้อง ดูค่ะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน ปาด โอ้โห มาใต้ต้น นี่ลูกใหญ่มากทุกคน ดูค่ะ เยอะมาก มาเด้อพี่น้อง มาเก็บแอปเปิลฟรี โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู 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 ป๊าด สะออนเด้ เบิ่งค่ะ เป็นกองอยู่ เบิ่งกิ่งนี่ เบิ่งกิ่งนี่ ป๊าด กิ่งเดียวพี่น้อง แต่ว่ากิ่งเดียว โอ้ย นี่แหม โพดโพบักโม่บักแตง โอ้ย งามคัก ทีละกิ่งเอนมาถึงตรงนี้ทุกคน ดูค่ะ โอ้ย อุดมสมบูรณ์พี่น้อง ทางกลับบ้านก็ได้กินแอปเปิลทุกวันค่ะทุกคน ดูค่ะ ดูลูกสวยๆ ลูกสวยๆ เลยค่ะ หลายคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บแอปเปิลกินนำกันพี่น้อง เบิ่งค่ะ ใต้ต้นกะดก <laughs> โอ้ย ออนซอนหลายเด้พี่น้อง โอเคครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ Thank you, thank you to everyone. ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ ชมคลิปชมโฆษณาให้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ข้อยสะออนเด้อพี่น้อง ของฟรีมีอยู่จริงนะคะทุกคน นี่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  เต็มต้นเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ย หลายคักพี่น้อง โอเคค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย